วันนี้จะนำชม part ของ CJ MORE ส่วนของที่เป็น Food Hall สีลมนะคะ อันนี้เป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์แลกบัตรใช่ไหมบัตรของเราจะแลกเท่าไหร่ก็ได้นะครับเนี่ยบัตรนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่ใช้บัตรเนี่ยเออเราสามารถจ่ายด้วย คิว อาร์ code หรือ LINE Pay ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็เอ่อ True Wallet ก็ได้ ตอนนี้มีทานครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แถมน้ำขวดหนึ่งด้วยนะครับ เปิดบริการนะคะเฉพาะ Food Hall เนี่ยเจ็ดโมงถึงบ่ายสามแต่ดูท่าทางลูกค้าเยอะนะครับ เราอาจจะขยายเวลานะครับ อันนี้ยังมีเวทีเพราะยังมีศิลปินนะคะ เดี๋ยวพาไปดูร้านอาหาร อันนี้เราเรียกว่า pop-up ก่อนนะ pop-up ร้านแรกดูคิวนะ เนี่ยเป็นนมนมฮอกไกโดนะคะ อันนี้เจ้านี้ปิ้งไม่ทันเลย วันนี้ปิ้งทันไหมจ๊ะ ฮะขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราชนี่อร่อยสุดยอดจริงๆ ไส้ไหลด้วยไส้ไหลนะครับ นี่นะครับเพียบเพียบเพียบนะ อร่อยไหมคะ อร่อยนะ มากินทุกวันเลยนะ มีน้ำฝรั่งน้ำฝรั่งสดขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ขนมเบื้องนะครับค่ะ อันนี้โอ้โห นี่อ่างนี่ก็วัยรุ่นชอบกินมาก นี่ของดีเนี่ยเขาเอาไอติมเนี่ยเขาเคาะไข่ลงไปเลยใช่ไหมแล้วแป๊บหนึ่งก็ตักเลยขายดีไหมคะ ดีมาก อันนี้เคฟทำสดสดทำสดสดทำเคฟสดสดนะครับ เอาไส้อะไรก็ได้ไหนดูซิโอ้โห กินไปแล้วนี่โอ้โหอันใหญ่ขนาดนี้ ขนมครกใบเตยนะครับ กินไปแล้วสองอัน อร่อยมาก อร่อยไหมขายดีไหมคะ ขายดีนะครับนะครับ แค่ สามสิบบาทเองนะครับ วันนี้ขนมมาเพิ่มแล้ว โอ้วันนี้มีขนมหลากหลายไปเอวีสุกี้นะครับ อันนี้สุกี้เจ้าดังนะคะนะครับสุกี้เจ้าดัง ไม่ต้องรอคิวที่ร้านนะครับ มาทานที่นี่เลย โอ้โหน่าทานไหมล่ะดูซิดูซิอันนี้ริมเหล่าโง่เมื่อกี้เราเพิ่งกินเอง เมื่อกี้เราเพิ่งกินเอง ลูกชิ้นอร่อยมาก ลูกชิ้นปลาปลากระโดดปลากระโดดปลากระโดดข้าวหน้าไก่นะคะข้าวหน้าไก่นะครับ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  CJ MORE สีลมนะครับ Food Hall อยู่ข้างหลัง ซี เจ Supermarket แล้วก็ติดกับซอยเจ็ดนะคะ ตึกคาราบาวนะครับ อันนี้ drink bar นะคะ drink bar นะครับ บริการขายน้ำทุกอย่างน้ำขวดเท่าไหร่จ๊ะ
ขวดละเจ็ดบาท
น้ำเปล่าขวดละเจ็ดบาทเท่านั้นเองมีที่ไหนที่ food court ทุกที่เขาขายสิบบาท เราขายแค่เจ็ดบาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสั่งอะไรจ๊ะ
อัญชันมะนาวครับ
อัญชันมะนาวอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะ อร่อยนะครับอ่ะแล้วก็นี่บรรยากาศอันนี้เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีละนะคะบ่ายที่นั่งเรามีประมาณ สองร้อย ที่นะครับ มีติดแอร์ด้วยร้านหน้าสูตร สี่สิบ ปีนะครับร้านหน้าสูตร สี่สิบ ปี นี่ดูซะก่อนเส้นใหญ่ร้านหน้าหมูแค่ สี่สิบห้า บาทเอง ขายดีไหมสี่สิบห้า บาท ดีเลยใช่ไหมร้านนี้เจ้าดังตรงแถวศาลเจ้าพ่อเสือนะครับไก่ทอดเจ๊กีที่อยู่ตรงซอยโปโลใช่ไหมคะ ร้านดังไม่ต้องแนะนำเลย ขายดีไหมจ๊ะ เรียบร้อยขายดีนะครับไก่ทอดเจ๊กีโปโลนะครับร้านต่อไปโอ้นายอ้วนเย็นตาโฟนี่ดูนี่นี่นี่ลูกชิ้นโอ้โห นายอ้วนเย็นตาโฟ นี่ นายอ้วนอร่อยมากนะครับขายดีไหมจ๊ะ ดีคนชมคนปรุงนะไอเนี่ยอร่อยมากเลยข้าวไข่นุ่มนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับเป็นข้าวแล้วก็หอมเจียวแล้วก็เจียวกับไข่เลยใช่ไหมนะครับโปะลงไปแล้วก็มี
อ่าเป็นไชโป๊ค่ะ
มี
อ่าท็อปปิ้งกุนเชียงเบคอนแล้วก็อ่ากากหมูแฮมแล้วก็หมูย่าง
ก็ โอเคแต่ของพี่อิสลามพี่บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาอะไรแล้วก็กินเปล่าๆเลย
ค่ะ
แถมอะไรให้เนี่ยแถมข้าวให้แน่เลย
ข้าวค่ะ
อ่ะไม่เอาวันหลังแถมไข่เออร้านนี้ปลาต้องโขปลาต้องโขวันนี้มาทันเมื่อวานมาไม่ทันเมื่อวานมาไม่ทันอันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มีไก่อบโบราณค่ะแล้วก็มีหมูกรอบค่ะ
ไก่อบโบราณ ร้านนี้จริงๆอยู่ที่วัดบวรใช่ไหมโอเคนะครับโอ้น่าทานจังโอ้นี่ดูปลาต้องโกย่างนี่นี่นี่มีเมนูเพียบเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยปลาต้องโกเนี่ยโกนมสดโกยำก็มีปลาต้องโกยำนี่ดูซิปลาต้องโกยำนะครับนะครับถ้าคุณไม่ลองนะคุณจะไม่รู้เลยรสชาติของการย่างมันหอมนุ่มอร่อยมากนี่เนี่ยย่างแบบนี้เราทอดก่อนใช่ไหมคะแล้วเรามาย่างเราย่างเพื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรจ๊ะ
อยากให้มันกรอบขึ้นครับแล้วมันออก
น้ำมันมันจะออกไปด้วยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแปลว่ากินแล้วจะอ้วนน้อยกว่าต้องเหรออันนี้ทานอะไรคะลูกค้า
ครับ
ข้าวหมูกรอบกุนเชียงไข่
ร้านไหนจ๊ะ
ร้าน ร้านที่สองเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อร้านปลาต้องโกเนี่ยนะอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
ยังไม่ได้เริ่มกินหรือว่าไงเอาอันนี้นั่งทำงานไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวจะไปซื้อแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานทานครับ เมื่อวานทานอร่อยมาก
ไหน เมื่อวานทานอะไรอร่อยจ๊ะ
เมื่อวานทานส้มตำครับส้มตำส้มตำร้านแล้วก็ไก่ย่างไปแล้วก็กิน
อ๋อเจกี
สุกี้ ไม่ใช่สีแดงๆเขาเรียกอะไรนะเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟโอ
ใช่ครับแห้งดีมากครับ
้ โอ้โหอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปเบิ้ลอีกหนึ่งนะครับเกลี้ยงทุกจานสังเกตเลยอร่อยไม่อร่อยนี่คือเกลี้ยงทุกจานเชียร์เลยนะครับมาเลยนะครับทำด้วยใจทำด้วยใจนะครับทุ่มเทเต็มที่สำหรับ CJ MORE สาขาสีลมนะครับ CJ MORE สาขาสีลมนะครับนอกจากเรามี Food Hall แล้วมี ซี เจ Supermarket นะคะแล้วก็มีขายไลฟ์สไตล์เรียกว่าอูโนะมีเครื่องสำอางเรียกว่านายมี A Home นะคะเรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายของ A Home นะคะมาช็อปกันแล้วก็บาวคาเฟ่นะครับบาวคาเฟ่ตอนเย็นมา hang out ได้นะคะมีเบียร์ขายตอนนี้ก็ขายนะคะขายตามเวลาที่ราชการกำหนดโอเคขอบคุณมากค่ะ